พ่อนาฏครับเป็นหยังครับพ่อนาฏสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อู้ท่านผู้ชมเป็นหยังน้อจูๆนี่ครับ
เป็นลมแดดร้อนจัด
โอ
โอ้รู้สึกว่าเป็นแปลกๆด้วย
้ มันบ่ แสดงว่ากะไอ้ต้อง
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนนะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อนาฏเพิ่นกะ
ครับ
เอาคือบ่ไปหาหมอ
ก็ยังไม่มีตังค์ไปหาหมอ
บ่มีเงินไปหาหมอเนาะโอ้นี่เพิ่นต้องให้น้องแบงค์นวดให้นะครับ
อากาศมันร้อนไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นวูบวูบวาบอ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมเอางี้ท่านผู้ชมเดี๋ยว โอ้สงสารเพิ่นครับนะครับผมเพิ่นบ่มีเงินที่ไปหาหมอนะครับ ก็ภาวนาเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยว นะครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยแบบ เดินก็ เดินไม่ค่อยถนัด มือหมอนี่บายถึง
นะครับ ให้เบ้าแบ่งนวด ชั่วคราวก่อนพนัด
มือเราแข็งดีนี่ บายถึงเลย
เพราะว่าแต่ไปออกข้างนอกนี่ก็คือจะเป็นลมนะพนัดเนาะแดดแห้งเนาะบ่ไหวเนาะถือบ่ไหวเนาะท่านผู้ชม
มา
นะครับสงสารพนัดครับผมท่านผู้ชมมันเนี่ยผมบ่ไปหาหมอกับบ่มีผู้ใดพาเพิ่นไปครับผมเดี๋ยวผมกะเพิ่นบ่มีเงินที่ไปไหมครับเอาที่เดี๋ยวกะ โอ้ท่านผู้ชมกะ พนัดมีเงินใส่บ่ครับติดตัวบ่ครับนี่
บ่
บ่มีเลยบ่
บ่มีครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้า FC เพิ่นใจบุญครับเพิ่นที่ เดี๋ยวบ่เนี่ยเพิ่นอาจสิแบ่งเล็กๆน้อยๆให้พอนาดใส่เนาะ
ครับครับ
นะครับผมท่านผู้ชมไปก็เดี๋ยวผมกะไปหายายเพิ่นก่อนครับผมโอเคครับท่านประธานเนาะโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ